สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวตัวนี้ค่ะ มันคือ อ่างอาบน้ำพับได้ค่ะ แล้วมัน พับได้ยังไงอ่ะ แล้วมันเป็นอ่างอาบน้ำได้ยังไงอ่ะ เดี๋ยวลองมาดูกันแล้วกันนะคะ แต่ก่อนอื่นถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ เริ่มแรกทำไมถึงมีความคิดที่อยากได้อ่างอาบน้ำ ไว้ในห้องตัวเอง เพราะว่า พื้นที่ห้องน้ำในคอนโดส่วนใหญ่ ในเมืองไทยเนี่ยก็จะเป็นพื้นเขาก็จะทำพื้นที่ให้เป็นห้อง shower หรือห้องฝักบัวนะคะ ซึ่งมันก็จะใส่ตัวอ่างอาบน้ำไม่ได้ แต่ว่า ถ้าใครเคยแช่อองเซ็นหรือแช่ บ่อน้ำพุร้อนอะไรเงี้ย ความรู้สึกในการแช่น้ำร้อนในการความผ่อนคลายในการแช่พวกน้ำอุ่นพวกเนี้ย มันก็ยังติดอยู่เราก็รู้สึกชอบแช่อองเซ็นเนี่ยค่ะ เราก็รู้สึกว่าบางทีเราอยากมีอ่างอาบน้ำไว้ในบ้านบ้าง แต่ว่า แน่นอนแหละว่ามันเกะกะแน่นอน เพราะฉะนั้นเราว่าอันนี้มันตอบโจทย์มากสำหรับ บางอารมณ์ที่เราอยากแช่ บางอารมณ์เราก็อยากจะรีบๆอาบไปใช่ไหมคะ แต่ว่าเดือนนึงเราอาจจะแช่น้ำร้อนสัก2 ครั้งอย่างเงี้ยค่ะ มันก็โอเคนะคะ มันก็คือช่วยผ่อนคลายได้นี้ เริ่มแรกเนี่ยมีเพื่อนบอกมาว่า ในช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยมี อ่างอาบน้ำพับได้อยู่ แต่ว่าตัวที่เพื่อนบอกเนี่ยมันเป็นลักษณะเหมือนพลาสติกอะค่ะ ทีนี้เวลาพับเก็บเนี่ยมันก็ยังเก็บเปลืองพื้นที่อยู่ดี มันก็ยังไม่น่าจะเหมาะกับ พื้นที่ในคอนโดอยู่ดี แต่ว่าตัวนี้เราว่ามันตอบโจทย์มากเลย เพราะว่าสุดท้ายแล้วพอตอนพับเก็บเนี่ยมันเหลือพื้นที่ซอกแค่นิดเดียวแค่5 เซนตรง ใช้พื้นที่ประมาณ 5-6 เซนตรง ข้างๆเครื่องซักผ้าอย่างเงี้ยค่ะ เก็บได้ พอเห็นเนี่ยก็ ถูกใจมาก แล้วก็วัดไซส์ในห้องน้ำเลยค่ะ วัด ว่าขนาดไหนที่มันเหมาะกับเรา เพราะว่าตัวนี้จริงๆแล้วมันจะเป็นรูปลักษณะเหมือนแคปซูล คือกว้างประมาณ 60 เซน แล้วก็ยาวประมาณ 1.20 เมตร ซึ่งห้องน้ำเรากว้าง 1.40 เมตร ก็คือใส่ได้อะค่ะ แค่ยังพอเปิดประตู shower ห้อง shower เข้าไปได้ ก็ขนาดกำลังโอเค จริงๆแล้วลักษณะก็คล้ายๆกับ เอาเป็นว่าเหมือนสุดก็น่าจะเป็นบ่อเลี้ยงปลาค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้เป่าลม มันเป็นเหมือนใช้โครงแกน ท่อ PVC สีขาวเนี่ยค่ะ แล้วก็ต่อกันแล้วก็ ใส่น้ำเข้าไปตรงนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นผ้าใบนะคะ สกรีนลาย ซึ่งลายมันจะมีให้เราเลือกอยู่เยอะมากเลยอะค่ะ ก็จะมีก๊อกไว้หมุน ล็อกน้ำแล้วก็ปล่อยน้ำตัวนี้ก็จะปล่อยให้ปล่อยในท่อ ระบายน้ำที่บ้าน มันจะมีอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะคะสำหรับห้องที่เล็กๆก็คือเป็นลักษณะกลมๆ ถ้าให้นึกภาพก็เหมือนคล้ายๆคล้ายๆโอ่งอะค่ะคือเป็นทรงกลมๆทรงกระบอกกลมๆแล้วก็แต่ว่าลองอ่านรีวิวแล้วเนี่ยคือจริงๆราคาถูกกว่าแบบนี้มากเลยนะคะทรงกลมแต่อ่านรีวิวแล้วเนี่ย มีคนรีวิวว่าเหมือนกับว่าเราต้องนั่งงอเข่าอะค่ะเหมือนนั่งชันเข่าตลอดเวลาในช่วงระยะเวลาที่เราแช่มันก็รู้สึกเมื่อยแต่ว่าตัวเนี้ยไซส์มันจริงๆมันจะเท่ากับอ่างอาบน้ำของคนญี่ปุ่นที่เขามีในบ้านนะคะคือมันสามารถนั่งเหยียดได้ประมาณนั่งเหยียดขาได้ค่ะแต่ว่านอนทั้งตัวเหมือนอ่างอาบน้ำปกติทั่วไปอะอาจจะยังไม่ได้คือถ้าเราจะลุกอยากให้มันอุ่นตรงตัวเราก็คือต้องนอนไปแล้วก็เหมือนกับยกงอขาอะไรเงี้ยค่ะ ก็แต่ละว่ามันก็โอเคเพราะไซส์มันค่อนข้างจะใกล้เคียงกับของที่ญี่ปุ่นเหมือนกัน ก็เห็นเขาอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ธรรมดานะคะก็ส่งพอได้มาตอนแรกก็ส่งให้เพื่อนดูเพื่อนๆก็บอกเอ้ยสวยกว่าที่คิดนะไม่ได้แบบเขาดูไม่ <laughs> ได้แบบว่าเลวร้ายนะแล้วก็ตอนใส่น้ำอะค่ะ คือเราคิดว่ามันน่าจะใส่สักประมาณ2/3ขึ้นมาสักหน่อยนึงอะไรเงี้ยปรากฏว่าจริงๆแล้วพอมันใส่น้ำมากเกินไปเนี่ยด้วยความที่ห้องน้ำในห้องพื้นห้องน้ำของเราที่เป็นชาวห้อง shower เนี่ยมัน slope น้ำ ที่มันเข้าไปในนี้มันก็จะเอียงมาข้างนึงเพราะว่าพื้นมันเอียงใช่ไหมคะ ทำให้มันถ่วงมาด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยถ้าเราใส่น้ำเยอะเกินไปแล้วว่ามันอาจจะใช้ได้ไม่นานเพราะว่าน้ำหนักน้ำมันหนักมาก ตอนหลังเราก็เลยใส่น้ำแค่ประมาณครึ่งเดียวซึ่งก็โอเคนะคะก็คือแช่ได้ประมาณหนึ่งแล้วก็ ตอนที่ปกติแล้วถ้าเป็นอ่างอาบน้ำบ้านที่เป็นอ่างอาบน้ำทั่วไปเนี่ยเขาจะเป็นก๊อกผสมใช่ไหมคะคือก๊อกน้ำร้อนกับก๊อกน้ำเย็นแต่ว่าบ้านทั่วไปของที่เป็นห้อง shower เนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะมีเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นตอนนั้นก็คิดอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยถ้าเราเปิดร้อนสุดเปิดน้ำร้อนสุดแล้วใส่เนี่ยความร้อนของน้ำมาพอไหม ตอนนั้นตอนครั้งแรกเลยอ่ะมีต้มน้ำเติมไว้ด้วยนะคะแต่ครั้งที่สองอ่ะก็คือลองไม่ต้มน้ำเติมไปใช้วิธีจะเปิดน้ำร้อนสุดเลยแล้วก็เปิดน้ำแค่ครึ่งเดียวความร้อนมันโอเคมากเลยนะคะแล้วก็เราแช่ประมาณ25นาทีอ่ะ ยังร้อนอยู่เลยอ่ะแล้วพอออกมาจากห้องน้ำนี่คือ หน้าคือจะมีความแบบเหมือนเลือดฝาดแดงๆขึ้นที่หน้าเหมือนเวลาเราแช่อองเซ็นมาเงี้ยค่ะ ตอนสั่งเนี่ยตัวเนี้ยรอนานมาก สั่ง2รอบด้วยค่ะเพราะครั้งรอบแรกเนี่ยคือเหมือนร้านเบี้ยวแล้วเราก็เลยต้องรอให้มันตัดเองอะค่ะเพื่อเราจะได้เงินคืนมาแล้วสั่งรอบ2สั่งรอบ2ก็เลย สั่งเป็นแบบของแถม8อย่างค่ะก็ตัวนี้ซื้อมาประมาณ 1,200 กว่าๆรวมของแถมแต่ถ้าของแถมไม่เยอะขนาดนี้ก็ประมาณ 1,000 นิดๆหรืออาจจะ น่าจะอยู่ที่ 1,000 นิดๆค่ะก็จะมีแถมหมอนซึ่งจริงก็ไม่ได้ใช้ <laughs> แล้วก็มีซองใส่พลาสติกเนี้ยซองใหญ่ๆซึ่งน่าจะไว้ใส่ตอนที่แบบพับเขาเก็บอะค่ะ แต่สิ่งที่เราเลือกของแถม8อย่างเพราะว่าเราอยากได้ซองตัวนี้ ตัวนี้มีปากรูด เพราะเราคิดว่าตอนที่จะเก็บมันอะเราคิดว่าเราจะถอดพวกท่อพวกนี้ออกให้หมดเลย แล้วก็พับเป็นพลาสติก แล้วก็ค่อยเก็บใส่ตัวนี้ เราถึงต้องสั่งของ8อย่างเพื่อตัวนี้ตัวเดียวเนี่ย เพื่อ ถุงตัวนี้ตัวเดียว แต่สุดท้ายพอเราประกอบแล้วเนี่ย มันไม่ได้ประกอบง่ายมาก แต่ก็ไม่ยากมาก อีตอนที่มัน ประกอบให้มันเป็นวงครบวงตัวเองวงของมันเนี่ยค่ะ ยากมากกว่ามันจะเข้ากันได้ เพราะฉะนั้นก็เลยพอประกอบเสร็จแล้วเนี่ยก็เลย ไม่ถอดดีกว่า ถอดแค่ไอ้ตรงท่อพวกนี้ออก แล้วก็ใช้วิธีพับเอาแล้วก็ห่อด้วยถุงพลาสติกตัวนี้ที่มันใหญ่ๆ ก็มีแถมเกลือมาด้วย 15 ซองนะคะ ก็ยังไม่ได้ใช้ แล้วก็มีแถม อันนี้ผ้าคลุม อันนี้ผ้าคลุมแล้วก็ <laughs> เอาหัวโผล่มาตรงนี้ <laughs> แล้วก็เหมือนกับอบอยู่อะค่ะ อบอยู่อบเหมือนเป็นตู้อบกึ่งกึ่งตู้อบ สาเหตุที่เรายังไม่ได้ใช้ตัวเกลือที่เขาแถมมาเนี่ยค่ะ เพราะว่าเราอยากได้ความรู้สึกแช่เหมือนแช่อองเซ็นนะคะ คืออองเซ็นที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันจะเป็น ที่แต่ละที่เนี่ยมันก็จะน้ำมันจะไม่เหมือนกัน บางที่น้ำใส บางที่น้ำขุ่น บางที่น้ำสีดำอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะมีผงอองเซ็นขายตามออนไลน์เหมือนกันนะคะ อันนี้เราก็สั่งมา ก็จะเป็น เหมือนกับอองเซ็นของแต่ละที่อย่างเงี้ยค่ะ คืออย่างสีฟ้าเนี่ยเคยลองใช้สีฟ้าก็จะน้ำก็จะออกเป็นสีฟ้า แล้วก็เราก็จะได้กลิ่นแบบ กลิ่นเหมือนใบหญ้ากลิ่นใบไม้อะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ยังไม่เคยลองใช้แต่ว่า คืออารมณ์ที่ได้ก็คือมันจะได้เรื่องทั้งสีทั้งกลิ่นด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็มีอารมณ์เหมือนแช่อองเซ็นจริงๆเงี้ยค่ะ แล้วก็ซองหนึ่งเราใช้2ครั้งค่ะ แบ่งใช้2ครั้ง อันนี้ก็คือใช้ไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ก็พับเก็บไว้ กับสำหรับน้ำครึ่งหนึ่งนะคะ ก็ ว่าก็กำลังโอเคอะค่ะ ก็ถ้าลองแช่แล้วก็จะมี มันก็จะได้ความรู้สึกอีกแบบนึงค่ะกับสำหรับการอาบน้ำ แต่จะให้แช่ทุกวันเราก็คงไม่ไหว เพราะว่าในแต่ละวันเราก็ต้องรีบอาบน้ำรีบทำนู่นทำนี่ใช่ไหมคะแต่ว่า ในเดือนหนึ่งมันก็น่าจะมีสัก วันสองวันเงี้ยที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะผ่อนคลายค่ะ วันนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ แต่ว่าเป็นคลิปที่ภูมิใจนำเสนอมากเลย แล้วก็คิดอยู่นานมากว่าจะเอามารีวิวดีไหม เพราะว่า ความรู้สึกที่ใช้แล้วมันโอเคมากเลยค่ะ ทั้ง ประโยชน์ใช้สอยของมันที่มันตอบโจทย์ของเรานะคะ แล้วก็ พื้นที่การจัดเก็บที่ไม่เปลืองพื้นที่มากเกินไปอะไรเงี้ย แล้วก็จริงๆราคามันก็ ถามว่าแพงไหมมันก็ ไม่ได้แพงมากอะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เรียกว่าถูกอะนะ แต่ว่าก็โอเคค่ะ ก็คือ ก็คิดว่าซื้อมาแล้วคุ้มอะค่ะ <laughs>